Quel est son goût? J'ai le...
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่นีก็มายืนอยู่เมือง Montreux นะคะ เผอิญวันนี้เขามีงานกันนะคะ เริ่มงาน festival Montreux นะคะ Bonjour, bienvenue chez Denis Lifestyle. Aujourd'hui, j'ai fait visite à Montreux. Et puis aujourd'hui, c'est le premier jour, premier festival de Montreux. คนเยอะนะคะ คนกำลังถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวพี่นีก็จะรอลง C'est dommage. Tout à l'heure, il fait franchement beau. Et puis tout d'un coup, il y a la pluie et voilà. Le ciel, il vient nuit. เมื่อกี้นี้นะคะทุกคน ก็จะมีแดดร้อนระอุเลยนะคะ พอพี่นีมาถึงก็มีฝนลมนะคะ อันนี้ก็เป็นเมือง Montreux เนาะ บนเขาบริเวณนะคะ วันนี้ก็จะมีงานนะ มีงาน festival นะคะ ของ Montreux นะคะ คนถ่ายรูปก็จะเยอะนะทุกคนนะ โอ้โห ท้องฟ้านะคะ อันนู้นก็จะเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งนะคะ ของภูเขานะคะทุกคน ท้องฟ้าก็มืดมาเลยนะคะทุกคน ฝนก็เริ่มตกนะคะทุกคน ลมก็เริ่มมานะคะ โอ้ ลมเริ่มแรงนะคะ ตอนมาร้อนระอุเลยนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> ทุกคนดูลมนะคะ ฝุ่นก็เข้าตาพี่นีเนาะเมื่อกี้เนาะ อยู่บนภูเขาเนาะ แต่ยังมีคนเล่นน้ำอยู่นะคะทุกคน คนก็ยังเล่นน้ำกันอยู่เนาะ เขาก็ไม่สะดุ้งสะเทือนเนาะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Hello, bonjour, bienvenue chez ณี ไลฟ์สไตล์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณีไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้พี่นีก็พาทุกคนมาเดินที่ Montreux นะคะ ตอนที่พี่นีเลือกมาเนาะมันก็แบบ ไม่มีบอกว่าฝนจะตกนะคะทุกคน แต่ ทำไปทำมามาถึงฝนตกนะคะ แต่อากาศยังร้อนเนาะร้อนละอ้าวอบอ้าวนะคะทุกคน ร้อนอบอ้าวนะ แต่เพียงแต่ว่า มีท้องฟ้ามืดเนาะเดี๋ยวพี่นีก็จะรอว่ามันจะสว่างหรือเปล่านะคะ วันนี้เขาก็จะมี fête นะคะทุกคน <laughs> ฮัลโหล <laughs> เด็กๆก็มามองเนาะพี่นีพูดอะไรเนาะ <laughs> แต่ร้อนนะยังมีคนเล่นน้ำนะคะ ก็เมือง Montreux ก็จะสวยเนาะก็จะเป็นเมือง ของคนรวยเนาะแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะมากันนะคะ ทุกคน คนเขาก็แปลกใจว่าพี่นีนั่งพูดอะไรนะคะ <laughs> Montreux ça commence festival พี่นีก็จะพาทุกคนนะเดินรอบๆก่อนนะคะ ดูเมือง Montreux นะคะว่าเป็นยังไงก็จะเป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะ ที่ นักท่องเที่ยวเนาะเขามากันเนาะ ตอนนี้ก็มีคนเนาะก็ถ่ายพี่นีไปก่อน ริมทะเลสาบก็จะสวยมากนะคะ แต่เสียดายนะคะทุกคน ที่วันนี้ ท้องฟ้าไม่แจ่มนะคะ ถ้าท้องฟ้าแจ่มจะสวยมากนะ ท้องฟ้าจะเป็นสีครามเลยนะคะทุกคน ริมทะเลสาบของเมือง Montreux เนาะก็จะมี ดอกไม้นะคะ แต่ละชนิดนะคะทุกคน ก็จะรอบๆนะคนเขาก็ เล่นน้ำกันนะ แล้วเขาก็มี festival นะเขามีงานแจ็คแจ็คนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น โรงแรมนะคะ โรงแรมก็ สงสัยจะ5 ดาวเนาะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ทุกคนของ ติดทะเลสาบ Montreux นะคะ ทุกคน โอ้ย นะคะ ก็ดูบริเวณนะคะ ทุกคนก็ไปช้าๆนะคะพี่นีก็จะพาเดินเลยไปตรงนู้นนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยนะกล้วยแดงนะคะทุกคน กล้วยแดงนะคะแต่ ไม่ใช่กล้วยด่างนะคะ กล้วยแดงนะคะทุกคน ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดนะคะ ทุกคนลงเม็ดปั๊บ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 นะแต่คนเขาก็ยังเล่นน้ำกันอยู่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะคู่รัก Bonjour Des amoureux คู่รักนะคะทุกคน ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกฝนตกนะคะทุกคน ที่นี่ก็หลบฝนก่อนนะคะ ฝนตกนะคะทุกคน แต่คิดว่าไม่รู้ว่าจะตกนานแล้วแบบไกลๆเนอะตกเยอะนะคะ คิดว่ามันกำลังจะมาตรงนี้หรือว่ามันไปตรงนู้นพี่นีก็ไม่รู้นะคะ ก็ยืน หลบฝนเนาะ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะทุกคน อาการก็เหมือนจะเป็นไข้เนาะแต่ก็อยากออกเนาะ ออกมาเก็บบรรยากาศนะคะทุกคนนะริมทะเลสาบนะ ฝนก็หยุดแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะมาอีกนะมืดมาอีกแล้วนะคะ ทุกคน ฝนนะคะ บนเขาลูกนู้นเห็นไหมคะทุกคน เสียดายนะคะ ถ้าเกิดว่าที่นี่กะว่าจะมาเก็บบรรยากาศสวยๆเลยนะคะ ไปฝากทุกคนเนาะแต่ โชคไม่ดีนะ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ประดับนะคะ ริม ทะเลสาบเนาะมีทั้งกะเพราแดงของเมืองนอกด้วยนะ มีดอกดาวเรืองนะคะ ก็มีต้นไผ่ด้วยนะคะทุกคน ก็ จะได้เนาะ ก็โอกาสหน้าเนาะเราก็ มาเดินกันใหม่นะทุกคนเนาะ จะเป็น ร้านอาหาร นะคะทุกคน ท้องฟ้าก็เริ่มจะแจ้งหน่อยแล้วนะคะทุกคน ตึกสูงๆนู้นก็จะมี ร้านอาหารอพาร์ตเมนต์นะคะตึกสูงๆนะคะ ของเมือง Montreux ค่ะ ไกลๆนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะทุกคน สะพานเวลาขึ้นไปสวยมาก ก็จะผ่านไป ทางไหนก็ทางไหนก็ไม่รู้นะทุกคน ดอกดาวเรืองนะคะ สีส้ม ผสมสีม่วงนะคะทุกคน สวยงามมากๆนะคะทุกคน เมือง Montreux นะคะ ริมทะเลสาบนะ พี่นี้ว่าจะไปเก็บ ภาพนะคะ จะเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมอันนี้เคยไปนอนแล้วนะคะ กับอดีตนะคะ แพงมากนะคะ บน เราไปตรงนู้นเราขับรถไต่ขึ้นไปนะ ถ้าเราจะเดินเรามีรถไฟ ถ้าไม่เอารถไปก็จะมีรถไฟเล็กขึ้นไปนะคะ โรงแรมสำหรับคนเศรษฐีนะคะทุกคน <laughs> สวยงามมากนะคะทุกคน เมือง Montreux นะคะ จะเป็นเมือง holiday อีกหนึ่งเมืองนะคะทุกคน กลุ่มนี้เขาก็อยากจะเข้ากล้องจริง Voilà, c'est Montreux. La ville de Montreux aujourd'hui. Il est pas beau le soleil, mais il fait chaud.
<laughs> Yeah, so.
ก็สวยนะคะ เมือง Montreux สวยมากๆนะคะ พี่นี้ว่าจะไปเก็บภาพในเมืองนะ แต่วันนี้เขามีงานกันนะก็เสียงเพลงผู้คนก็เยอะนะคะ พี่นีก็ไม่กล้าเนาะไปถ่ายเนาะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็เสียงเพลงไม่รู้เพลงอะไร ต่อเพลงอะไรบ้างนะคะทุกคน แต่คิดถึงความหลังนะคะอดีตนะ ไปนอนโรงแรมนี้กินหรูนอนหรูนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือโอ้ ก็พูดถึงแล้วเนาะ ท้องฟ้าก็จะมีฝนนะคะ แต่คนไม่กลัวนะ คนยังอาบน้ำกันอยู่นะคะทุกคน ถึงจะมีฝนนะคะทุกคน ถึงจะมีฝนแต่ร้อนนะคะทุกคน ร้อนนะคะ Aujourd'hui il pleut mais un peu mais il fait pas froid, il fait chaud. ร้อนนะคะทุกคน พี่นีก็ นั่งรถไฟมาเนาะจาก โลซานนะคะ ก็ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ก็จะร้อนเนาะ เหงื่อแตกนะคะ ฝนตก ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าเริ่มแจ้งแล้วนะคะทุกคนก็เป็นเมือง Montreux เนาะ อันนี้พี่นีก็จะจบ คลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะ พี่นีก็ว่าจะพาทุกคนเนาะ เข้าไป เดินในเมือง Montreux แต่เผอิญว่า เขามีงานแจ๊สนะคะ เขามีงานแจ๊สกันคนเยอะมากนะคะตำรวจเขาก็ ปิดทางถนนเนาะพี่นีก็ ไม่ เดินนั่นเนาะเอาไว้โอกาสหน้าพี่นีจะพาทุกคนไปชม อันนี้ก็ให้ดูอีกนิดนะคะเมือง Montreux เนาะแล้วก็ จะมีบ้านเมืองเนาะ โรงแรมแต่ละโรงแรมแล้วแต่เราจะเลือกกันในเมืองนอกเมืองนะคะ ก็ จะมี ปราสาทนะ ทุกคนเห็นไหมคะ ไกลๆนู่นนะคะ ก็จะเป็น ปราสาท ปราสาทติดริมทะเลสาบที่ทุกคนรู้จักนะคะ นักท่องเที่ยวถ้ามาทัวร์นะคะ ก็จะได้ แวะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ปราสาทของทหารนะคะ จะมีประวัติศาสตร์ของทหารนะคะ ที่ ปกป้องเมืองเนาะของเขาเนาะเนี่ย วันหลังวินีจะพาทุกคนไปดู ปราสาทนะคะ กลางทะเลสาบนะคะสวยมากนะคะทุกคน วันนี้ พี่นีก็ จะให้ดูแค่นี้เนาะ เหงื่อพี่นีก็แตกนะ พักพักพัก พี่นีก็พยายามจะพาทุกคนเนาะไปเก็บภาพนะที่พี่นีไปได้เนาะว่าเราจะไปตรงไหนตรงไหนเนาะก็ ตอนนี้พี่นีก็นั่งรถไฟมาเนาะมันก็ค่ารถไฟตั๋วครึ่งราคาเนาะ ของพี่นีเนาะก็ไปกลับเนาะก็ไม่แพงนะ13 แฟรงค์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่นีก็กะว่า จะไปนั่งดื่มนะคะร้านอาหารนะคะที่ มองลงมาวิวเนาะไปนั่งดื่มสักแก้วหนึ่งนะแล้วก็จะ มันอยู่หน้าสถานีรถไฟเนาะพี่นีก็กะว่าแวะดื่มสักแก้วหนึ่งเนาะแล้วก็ จะถ้าเกิดไม่มีเสียงเพลงอะไรมากพี่นีก็จะถ่าย ข้างบนเนาะ ร้านอาหาร <laughs> เพราะว่า วันนี้คนเนี่ยมาตรงนี้มันเงียบหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่มีงานนะงานเขาจะอยู่ถนนยาวไปเลยนะคะ ทุกคนพี่นีก็ได้ถ่ายนิดหน่อยนะข้างบนเนาะก็เลย มาเก็บ ริมทะเลสาบตรงนี้หน่อยเนาะแล้วก็จะกลับบ้านละ <laughs> ก็จะไปแวะ เพราะว่า ตากผ้าเอาไว้เนาะก็ไม่รู้ว่าฝนตกตรงบ้านเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน รักๆนะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะ แล้วก็ ฝากทุกคนติชมด้วยนะ <laughs> ทั้งติทั้งชมด้วยนะคะ <laughs> ว่าพี่นีถ่ายภาพยังไงยังไง ตอนนี้พี่นีก็ใช้มือถือถ่ายอย่างเดียวเนอะยังไม่มีเครื่องมือยังไม่มีไมค์ยังไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าต้องสั่งนะคะ ก็ยังไม่มีทุนนะคะ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปหน้านะคะ พี่นีจะพาไปเดินภูเขาหรือว่าไปตรงไหนเดี๋ยวเราจะดู เหตุการณ์นะคะ ทุกคน <laughs> ขอให้มีความสุขนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้พี่นีด้วยนะคะ